ค่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ก่อนอื่นแม่นุกก็ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ทุกๆท่านที่ช่วยสมทบค่าอาหารเด็กๆมานะคะ ตอนแรกแม่นุกคิดว่าจะได้แค่กระสอบเดียวคือแม็กซิม่านะคะ แต่ว่าโชคดีมีท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านเมตตามาสมทบเพิ่มนะคะ ก็กราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงนะคะ ที่เมตตาเด็กๆ นุกเห็นอาหารเด็กๆ เห็นของใช้เด็กๆ เห็นทรายแมวเด็กๆ นึกเหมือนได้เห็นทองคำเลยค่ะ เพราะว่าดีใจที่เด็กจะได้มีอยู่มีกินนะคะ นุกก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกทุกท่านที่เมตตาเด็กๆมาด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่วยมาในจำนวนมากหรือจำนวนน้อย นุกก็ต้องเอ่อกราบขอบพระคุณอีกครั้งค่ะ แล้วก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ พร้อมครอบครัวของท่านนะคะ มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมหวังทุกอย่างเลยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัย แล้วก็ได้เจอกับกัลยาณมิตรที่ดีนะคะ หยิบจับอะไรก็ขอให้เป็นเงินเป็นทองหมดนะคะ อันนั้นน้องตุ๊กตานะคะ น้องตุ๊กตา คือเมื่อวานนี้ยุ่งมากค่ะ บอกตรงว่ายุ่งยุ่งมากๆเลย มีท่านใดรอชมคลิปนุกอยู่บ้างไหมคะ ตอบให้นุกชื่นใจหน่อยได้ไหม <laughs> เออ แม่นุกก็เมื่อวานนี้ เมื่อคืนนี้บอกตรงๆว่า ว่าเป็นเหมือนเมื่อวันคืนก่อน ก็คือกินข้าวเสร็จแล้วก็หลับค่ะ หลับแล้วก็ตื่นขึ้นมาอีกทีก็แบบมันหกทุ่มอ่ะ ก็เลยอาบน้ำนอนเลยค่ะ เพราะว่ามันทำคลิปต่อไม่ไหว เพราะว่าแม่นุกเมื่อวานนี้ทั้งไปรอเอาอาหาร ทั้งไปหาเด็กจร ทั้งซักผ้านะคะ คือเวลามัน เวลานี่เหมือนแกล้งนุกเลยอะ เวลาผ่านไปไวมากนะคะ ก็ได้ไปหาน้องที่ถนนมิตรภาพอยู่นะคะ ไปอุดหนุนพี่เขาด้วย ซื้อข้าวหลามกับพี่เขาถุงนึงด้วยนะคะ คืออ่าอาหารที่เราฝากไว้กับพี่เขา พี่เขาก็ได้ให้น้องทั้งสามได้กินนะคะ แล้วก็พี่เขาก็บอกว่าเขาก็เล่นสนุกสนานกันร่าเริงดีในที่ที่เขาอยู่นะคะ ก็แม่นุกก็ได้แต่ฝากอาหารให้นะคะ ตอนแม่นุกไปเขาไม่ออกมานะคะ โอ้ ได้ซื้อน้ำด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ค่ะ กราบขอบพระคุณที่ท่านผู้ใหญ่ใจดีท่านสนับสนุนไว้ด้วยนะคะ เมื่อวานได้ซื้อน้ำด้วยค่ะ น้ำดื่มของเด็กๆนะคะ แม่นุกล้างโอ่งด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ล้างโอ่งล้างให้สะอาดเลยค่ะ อ่า มาดูน้อง อ่า น้องขวัญบ้างนะคะ แม่นุกได้ซื้อนี้ให้น้องขวัญด้วยนะคะ อ่า ร้อยกว่าบาทนะคะ นี่ค่ะ เอาไว้ให้เขานอน มันจะหน้าหนาวแล้วนะคะ ถ้ามันยังไม่หนาวก็น้องก็จะนอนในตะกร้าก่อน ถ้ามันหนาว ก็ นอนในนี้ค่ะ แม่นุกดูแล้วนะคะ น้องเป็นผู้หญิงนะคะ น้องเป็นผู้หญิงเป็นตัวผู้นะ เออ เป็นตัวเมียนะคะ ก็ให้น้องชื่อขวัญกันแล้วกันนะคะ ขออนุญาตนะคะ พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี อ่า ที่ท่านตั้งชื่อให้ แต่ว่านุกไม่ได้ ไม่ได้ตั้งตามนะคะ ก็ให้เขาชื่อน้องขวัญนะคะ ขวัญถุงนะคะ น้องชื่อน้องขวัญถุงนะคะ
อย่าอย่าอย่าทำน้องลูก
พ่อพ่อแม่แม่
น้องออกมาเล่นอย่าอย่าทำน้อง
อ่า ก็
อย่าทำน้องนะลูก
ตั้งชื่อให้หลายชื่อ แต่ว่าแม่นุกก็เลย แบบ เดี๋ยวเอาชื่อใดชื่อหนึ่ง เดี๋ยวจะไม่
นี่
<laughs> เดี๋ยวจะน้อยใจนะคะ ก็เลยให้น้องชื่อขวัญถุงก็แล้วกันนะคะ หนูมาเป็นขวัญถุงให้พ่อพ่อแม่นะลูกนะ ให้พ่อพ่อแม่แม่เฮงเฮงรวยรวย สุขภาพดีแข็งแรง ถ้าพ่อพ่อแม่แม่เฮงเฮงปังปังก็จะได้มีกำลังดูแลหนูกับพี่ๆไง ช่วยเหลือค่าอาหารใน น้องขวัญถุงนะคะ น้องออกมาเล่นค่ะ ให้กินอาหารแล้ว น้องกินอาหารบ่อยค่ะ กินอาหารวันหนึ่งสามสี่เวลาแต่ว่ากิน
อย่าทำน้องลูก
กินได้เท่าที่เขากินได้อะ แต่เขากินบ่อยนะคะ แม่นุกก็ได้ซื้ออาหารเปียกมาไว้ให้น้องแล้วนะคะ ที่ ทุกๆท่านเมตตามา แล้วมี มาดูเด็กๆข้างนอกบ้างนะคะ แล้วมีท่าน เอฟ ซี ท่านส่งยา น่าจะเป็นอาหารเม็ดที่ว่าเสริมภูมิของ ของ ของสุนัขของหมานะคะ ท่านได้ส่งมาให้กราบขอบพระคุณท่านด้วยนะคะ แล้วก็พี่ พี่ พี่สาวคนสวยท่านได้ฝากของมาให้ด้วย เดี๋ยวมันจะเลื่อนไปมันจะมีคลิป อันนี้อัญชัน ชวนชมแล้วก็ชบานะคะ เป็นลูกของแม่เฟื่องนะคะ มีน้องใบบัวอีกตัวหนึ่งแต่ว่าน้องจากไปแล้วนะคะ เหลือสามพี่น้องนะคะ ลูกของแม่เฟื่องนะคะ ตั้งอยู่ด้วยกันตั้งแต่สมัยอยู่บ้านเช่านะคะ แม่นุกเลี้ยงมาตั้งแต่เด็กๆนะคะ กับแม่เฟื่องก็ได้เอาเขาไปทำหมันตั้งแต่อยู่บ้านเช่านะคะ อันนี้ก็จะเป็นกรงของ มะขามนะคะ อ่า เดี๋ยวจะคลิปมันจะเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ จะได้เห็นน้องแมวที่ ที่โรงเรียนนะคะ เขา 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 เขาทำอะไร เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะ แล้ว แล้ว อ่า ของฝากที่พี่สาวฝากมาให้ อ่า จะมีอะไรบ้างนะคะ ก็ พี่เขาก็ได้ดูแลเด็กๆ อ่า มาเรื่อยๆค่ะ ช่องถุงทองแมวสามขาเนี่ยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณพี่มากๆนะคะ พี่สาวคนสวยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นแม่น้ำใสนะคะ <laughs> ก็มอเตอร์ไซค์คันนี้มันเป็นคันเก่าของนุกนะคะ ที่ ที่เบาะมันหายไปก็เพราะว่าช่วงนั้น มีหนูดีหนูดาหนูดำมีหมาสามตัวนะ กำลังซนเลยกัดเบาะขาดหมดเลย แต่รถคันนี้มันเกินเยียวยาแล้วค่ะ มันซ่อมไม่ได้แล้ว มีคนมาถามซื้อซากเหมือนกันนะคะ นุกก็ยังไม่ได้ตอบกลับว่ายังไงนะคะ เพราะว่าเขาจะเอาไปซ่อมใช้ โอ้โห มันจะซ่อมหมดกี่หมื่นแล้วนั่นน่ะ คือสภาพมันเยินมากๆนะคะ แล้ว วันนี้แม่นุกก็ อ้าว อันนี้มาดูแม่จำปีก่อนนะคะ ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะ แม่จำปี วันนี้แม่นุกเคลียร์เด็กๆเสร็จช่วงประมาณ สิบโมง ตอนนี้ก็ทำคลิป คลิปเสียงตัดต่อคลิปอยู่ ตอนนี้ประมาณ สิบโมง อันนี้ก็คือหมูมูนะคะ บรรยากาศวันนี้ก็มี อ่า มีแดดนะคะ มีแดด แต่ก็ไม่ได้ร้อนอบอ้าวเหมือนที่ผ่านมานะคะ เขาก็ยิ่งบอกว่าจะมีฝนอีกโอ อย่าเลยฝนพอแล้วเถอะ เพราะว่าที่ผ่านมานี่ก็หนักก็อ่วมกันมากแล้วนะคะ แม่นุก เอ่อ แม่นุกไม่คิดว่าจะมีท่านใดช่วยค่าอาหารเด็กๆมาเยอะนะคะ แม่นุกดีใจมากๆเลยนะคะ ที่เด็กๆจะได้มีอยู่มีกินนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ นี่ นี่จะเป็นท่าน เอฟ ซี ท่านส่งมาให้น้องหมานะคะ หมา หมาจรนะคะ นั่นเขาน่าจะเป็นอาหารพวกเสริมภูมิ เป็น เป็นเม็ดนะคะ ขอบพระคุณท่านอีกครั้งนะคะ แล้วก็ อ่า ของในนี้ อ่า อาฟูก็มานอนทับกล่องนะ พี่สาวคนสวยส่งมาให้นะคะ ของในนี้จะเป็นอะไร เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ว่าเปิดออกมาจะมีอะไรของเด็กๆบ้างนะคะ จะเป็น เอ่อ เบาะนอนนะคะ แล้วก็ชามใส่อาหาร เนี่ยค่ะ ของเด็กๆนะคะ นุกเอาไปใช้แล้วนะคะเนี่ย เบาะก็เอาไปให้เด็กๆ โอ้ยดูตุ๊กตาด้วย ช่วงนั้นนุกยังไม่ได้ปล่อยตุ๊กตา ให้ตุ๊กตาเขา อ่า แม่ยังทำงานไม่เสร็จ ตุ๊กตาก็เลยอยู่ในกรงก่อน แล้วก็เห็นไหมคะเมื่อวานนี้ เด็กๆลงมาต้อนรับนะคะ อันนี้ซูมนะคะ ซูม ซูมอย่างหนักเลยค่ะ ซูม ซูมค่ะ ซูม เข้าใกล้เดี๋ยวเขาก็วิ่งขึ้นอาคารนะคะ แม่นุก อ่า แม่นุกเอาอาหารมากำลังจะขึ้น เอาขึ้นไปให้ก็เห็นเขามานั่งต้อนรับ แต่ว่าอาหารก็ไม่ได้ขาดนะคะ เอามาเติมให้ ไม่ได้ ไม่ได้ให้งด ไม่ได้ให้อดแม้แต่มื้อ แม้แต่วันเดียวนะคะ ก็เอามาเติมให้นะคะ เขาอยู่กันแบบนี้มา สองปีแล้วนะคะ สองปีแล้วนะคะ ที่แม่นกเที่ยวเอาอาหารมาให้เขาทุกวันทุกวันนะคะ ตั้งแต่ ตั้งแต่ทำช่องมาเนี่ยนะ ก็เอามาส่งทุกวันเลยนะคะ ก็ได้ความเมตตาจากทุกๆท่านนะคะ ที่เมตตาเด็กๆมา ท่านผู้ใหญ่ใจดี เอฟ ซี ที่เมตตาเด็กๆมานะคะ น้องก็อยู่ตามอัตภาพนะคะ บอกตรงๆว่าแม่นกไม่สามารถจับน้องกลับบ้านไปดูแลได้นะคะ เมื่อวานพ่อก็มาหาที่บ้านนะคะ พ่อมาทุกวันนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพ่อก็มีคำถามกับนุกนะคะ เมื่อวานนี้ อ่า นี่นะคะ เมื่อวานนี้ที่ว่าแม่นกอุดหนุน อ่า พี่ที่ขายข้าวหลามที่ดูแลเด็กๆที่ถนนมิตรภาพนะคะ หนึ่งร้อยบาทนะคะ ก็ เอาอาหารให้เด็กๆจรด้วยแม่นุกหาซื้อกระสอบเก่าไม่ได้ เมื่อวานนี้ว่าจะเอากระสอบมาปูแล้วก็มามาเทให้พวกเขากิน แต่พวกเขาก็ไม่ถูกกันนะคะ ไม่ถูกกันเนี่ยต้องแยกให้กิน กินใกล้กันก็ไม่ได้ค่ะ ไม่ถูกกัน พ่อก็ถามนะคะ พ่อก็เห็นอาหารเห็นนกซื้อมาเมื่อวาน พ่อก็ถามว่า โอ้แมวเยอะขนาดนี้ ถ้าไม่มีใครช่วยอนาคตน่ะ ตัวเองจะเป็นยังไง พ่อก็ถามเนาะ นุกก็เลยตอบว่าก็ยังไม่รู้เลย พ่อก็เลย ยังไม่รู้เลยก็ไม่รู้เหมือนกัน พ่อเพราะว่า <laughs> โลกนี้มันไม่มีอะไรแน่นอน ก็เลยบอกพ่อ พ่อก็เป็นแบบอาจจะห่วงลูกนะ ห่วงลูกอะค่ะ พ่อก็ถามด้วยความเป็นห่วงนั่นแหละ พ่อบอกว่าตัวเองก็อ่อนกำลังลงทุกวันนะ อายุมันก็มากขึ้น
สายจะนอนนี่เหรอ
พยายาม อ่าอย่าให้มีแมวเพิ่มเพราะแมวบางตัวน่ะ
บ้านน้ำใสเหรอ บ้านน้ำใส
ในเนี้ยมันตายทีหลังหนูนะ พ่อก็บอกอย่างเงี้ยนะ
จะนอนนี่
มันก็จริงอย่างที่พ่อพูดนั่นแหละค่ะ แต่ก็เอาเถอะ หยุดเรื่องเครียดไว้ก่อนเถอะเนาะ ก็ทำแต่ละวันให้มัน ให้มันผ่านไปก็แล้วกันนะคะ ก็ถ้าไม่มีพ่อแม่ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีช่วยเหลือ บอกตรงว่านุกก็ไม่ นุกกับเด็กๆก็ไม่รอดเหมือนกันนะคะ นี่นะคะเบาะที่พี่สาวคนสวยท่านส่งมาให้นะคะ เด็กๆ เด็กๆนอนอยู่นะคะ เด็กๆนอน นุกไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ พวกเขานอนเบาะกันนะคะ เอาเข้าไปให้ตุ๊กตาอันนึงนะคะ อันนี้เจ้าส้มนะคะ แม่นุกทำคลิปเสียงอยู่อะค่ะ ตอนนี้ก็ถ้าทำคลิปเสียงเสร็จก็จะไป อ่า ไปทานข้าวนะคะ โอ้ย สองคนนี้เขาปรึกษาอะไรกันเนี่ย สองตัวเนี่ย ดูเนี่ย ก็มีปลาทูนะคะ จะไปอบใส่หม้อทอดไร้น้ำมัน แล้วก็หุงข้าวกินนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่นุกก็ ขอบพระคุณ Super Thanks ด้วยนะคะ แม่นุกลืมนะคะ มี มีท่านที่ช่วยเหลือ Super Thanks มาด้วยนะคะ แม่นุกกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะคะ ดีใจมากๆเลยค่ะ เพราะว่าไม่ได้เห็น Super Thanks นานแล้วนะคะ ก็ขอจบคลิปเท่านี้ก่อนนะคะ ขอบพระคุณที่ไม่ข้ามโฆษณาเด็กๆนะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยร่ำรวยนะคะ เดินทางไปไหนก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ แล้วก็กราบขอบพระคุณป้าเดือนด้วยนะคะ ป้าเดือนช่วยสนับสนุนเมตตามาไว้ให้แม่นุกใช้จ่ายอะไรก็ได้นะคะ ป้าเดือนบอกว่ามันอยู่ใน ในการใช้จ่ายในครอบครัว ครอบครัวของนุกก็คือเด็กๆห้าสิบชีวิตเนี่ยค่ะ ป้าเดือนก็เมตตามานี่ครั้งที่สองแล้วนะคะ ก็ขอบพระคุณคุณป้าเดือนมากๆนะคะ ที่ชมโฆษณาให้ตลอดเลย แล้วก็ทุกๆท่านด้วยนะคะ ที่ชมโฆษณาให้เด็กๆค่ะ ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ